สวัสดียามเช้าครับ โอ้ หนาวหลายพี่น้องเอ้ย เลยตื่นสวยฮะ อันนี้ โอ้ แม่แดงลาวผิงหน้าเช้าๆ ตัวนี้ โอ้ นะครับ อันนี้คือเตาบ้านแม่แดงครับพี่น้อง ป๊าด วันนี้อากาศอุณหภูมิอยู่ที่ 12 องศาฮะ 12 องศา อากาศเย็นจ่อยๆ พี่น้อง ผมก็เลยตื่นสวยมื้อนี้ หนาวหลายนะ
หนาวเว้ย ก็เลยมาดังแบบนี้
โอ้ ฮะ อากาศหนาวครับพี่น้อง โอ้ย เย็นจ่อยๆ นะฮะ
หนาวแฮงคืนห้าสี่คืนเนี่ย ซ้อน ให้ในแต่มีผ้าซ้อน
ครับ
หนาว ได้มันดัง
ได้ไปยังครับ
ได้มันเปิดน้ำนี่มันมีน้ำที่เธอถ้าซอมมึงเอาน้ำขึ้นเต็มถังมาแล้วมันสิปิดอยู่บ่ มันสิตัดอยู่บ่
อ๋อ
มันก็ดังอยู่แบบนี้แหม
เออ
เมื่อเช้าที่เปิดน้ำนี่ขึ้น
ครับ นี่หลังบ้านแม่แดงนะฮะ โอ้ บักฮุ่งเพิ่น นี่ครับ ฮุ่งดกนะครับ วันนี้พักอยู่ที่บ้านแม่แดงฮะ หนึ่งคืน มาจากบ้านพ่อม่วนคำฮะ
อ่ะ โอเค
เอ้า ครับแม่แดง โอ้ ขอบคุณครับผม นอนหลับดีอยู่ครับ แต่ว่าแหงหนาว <laughs> อันห่มผ้าอุ่นอยู่
เอาผ้าอ๋อซ้อนกับมีเปิดเอาเด้อตู้นั่น ข้างนอกนั่น
อุ่นอยู่แต่ว่าอันออกจากผ้าห่มมันหนาว ก็เลยตื่นสวย เห็นแม่แดงตื่นตั้งแต่ตี 5 ว่าจะลุกมาส่อง แต่ว่าอากาศหนาวครับ ผมเลยนอนนะ อยู่ในมุ้ง อยู่ในที่นอน
หนาวอยู่บ่ เอฟซีก็ได้ คือสิมีหนาวเนาะ
ตอนนี้เพิ่นกำลังเฮ็ดกับแนวอยู่แนวกินครับ ตกลงน้ำขึ้นบ่แล้วครับแม่แดง
น้ำมันไดมันมีปิดเลย แต่ว่าถ้าซ่อมเมื่อน้ำเต็มถังไปแล้ว เพราะว่าปล่อยน้ำขึ้นถัง
อ๋อ
มันเต็มถังแล้วมันสิปิด เพราะแต่เก่านี่ปกติก็เฮาอัน ถ้าเฮาบ่เซาเปิดก๊อกมันก็ตัดเองเลยไดนะ
ครับ
อันนี้มันสิเป็นจั่งใดถ้าเบิ่ง
อ๋อ
ถ้าเบิ่งน้ำเต็มถังมันสิปิดหรือบ่ มันสิตัดหรือบ่
ครับ
ไดฮอดแต่ซื้อนี่แหม
โอ้ ฮอดแต่ซื้อ
สร้างเป็น
ครับ บรรยากาศยามเช้าครับพี่น้อง มาเบิ่งแม่แดงเฮ็ดแนวอยู่แนวกินครับ
สวัสดีจ้า เอฟซี
ครับผม
กำลังเฮ็ดกิน ฟัก อ้อมฟักใส่หมู หลาย เฮ็ดบ้านๆ
บรรยากาศเย็นๆครับพี่น้อง 12 องศา โอ้ คักนะ หนาวกว่าทุกวันครับ เมื่อวานก็ไม่หนาวเท่าไหร่นะ ตอนหัวค่ำ แต่ว่าวันนี้ค่ำมาเย็นบึบเลยฮะ
หนาวก็ไม่ว่านะ หนาว
มาเบิ่งแม่แดงทำอาหาร ตื่นมาเจอแม่แดงกำลังทำกับข้าว แม่แดงตื่นตั้งแต่ตี 5 นะครับทุกคน เพิ่นตื่นนึ่งข้าวตั้งแต่ตี 5 นะครับ เห็นจุพาฟืนตั้งแต่ตี 5 นะครับ ผมรู้สึกตัวอยู่แต่ว่าไม่ลุกนะฮะ ห่มผ้าห่มอย่างเดียวนะฮะ เพราะว่ามันหนาวนะฮะ เช้านี้ไปใส่บาตรแล้วบ่ครับแม่แดง
ใส่แล้ว
โอ้
ใส่บาตรแล้วก็นั่งกินไปพูดแล้วก็ได้กิน
ครับ เช้านี้เพิ่นก็ไปใส่บาตรใส่หยัง ตื่นนึ่งข้าวแล้วลุกใส่บาตรนะครับ แต่แขกนอนตื่นสายครับวันนี้นะ เพราะว่าอากาศเย็นนะครับ นอนห่มผ้าเดี๋ยวอุ่นเป็นหยังนะ อ่ะ นี่แหละครับ มื้อนี้ก็ได้ มาดูแม่แดงทำกับข้าวครับ
ดังมันข้างนอกอันนี้ เอ็ดน้ำแก๊ส นึ่งแก๊สมันมีคักอะนะ เอ็ดอยู่เอ็ด
ครับ
ดังฟืนธรรมชาตินี่มันดี
โอ้
อันนั้นไปนึ่งแก๊สก่อน ก็เป็นเรื่องอะไรแม่แดงเนี่ยมีถนัด
ครับ
ถ้าไม่เอ็ดนี่ละมันคักอะนะ เอ็ดพื้นบ้าน เอ็ดกินก็คือแซ่บผู้เดียว เอ็ดใส่แก๊สนึ่งข้าวอีกกัน นึ่งใส่แก๊สก็คือสิแข็ง อันนั้นเอ็ดกินน้ำฟืนน้ำไฟนี่ก็คือคัก
นี่ครับพี่น้อง บรรยากาศดีมากเลยนะครับ สุดยอดเลยนะครับ ผมก็เพิ่งมาสัมผัสอากาศหนาวก็วันนี้นะฮะ โอ้โห นะ เย็นจ่อยๆ นี่คือบริเวณบ้านแม่แดงนะครับ ได้เพิ่นกำลังสูบน้ำเข้าถังอยู่
ไปซอยหมูมา หมูมาเสิร์ฟอีกเลย มาแข็งเลย หมูมันน้อยก็เลย
นี่ก็คือบรรยากาศเช้านี้ครับ หน้าบ้านแม่แดงครับผม